กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกีต้าพาทำกินสตอรี่นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะนี่ค่ะเช้าวันนี้ที่อีสานนะคะ ฉันก็จะพามาชมความงามตามธรรมชาตินะคะ นี่คือแสงของ พระอาทิตย์นะคะนี่ค่ะ กำลังจะโผล่ขึ้นมาจากท้องฟ้านะคะ สวยงามมากนะคะนี่ค่ะ มีทั้งพระอาทิตย์ อันนี้ก็คือ เห็นอยู่นั่นคือพระจันทร์นะคะ พระจันทร์ มีทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์เลยค่ะ อีเกิ้งนะคะ อีเกิ้ง สวยงามมากค่ะ มีทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์อยู่คู่กันเลยนะคะนี่ค่ะ นำภาพสวยๆนำบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ มาให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับดูนะคะนี่ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามมากนะคะ อันนี้คือแสงจากธรรมชาตินะคะ ดูแล้วมันจะเหมือนแบบ เหมือนแสงจากดวงไฟ เหมือนไฟไหม้ป่าหรือประมาณนี้ แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือแสงจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือ กังหันพลังลม จะผลิตไฟฟ้าให้เราได้ใช้นะคะ ผลิตไฟฟ้าให้ ประเทศเราได้ใช้นะคะ แล้วก็ผลิตจากพลังงานสะอาดด้วยนะคะ พลังงานอันนี้คือเกิดจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ ใช้ลมในการหมุนใบกังหันลมให้หมุนนะคะ แล้วก็จะเกิดความร้อน แล้วเขาก็เก็บ ความร้อนนี้ให้เป็นกระแสไฟนะคะ แล้วก็ ให้นำให้ พวกเราได้ใช้กันต่อไปนะคะ นี่คือพลังงานสะอาดพลังงานจากธรรมชาตินะคะ ที่เราเห็นอยู่นั่นคืออีเกิ้งนะคะนั่น อีเกิ้งค่ะอีเกิ้ง ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ แต่ก็ เป็นบางวัน บางวันก็จะหนาวมาก บางวันก็จะร้อนมาก จนบางครั้ง ดิฉันก็ปรับสภาพไม่ไหวนะคะ บางครั้งก็มีอาการแพ้ไปคือ มีอาการไข้แตกนะคะ แต่ วันนี้คืออากาศดีมากค่ะ ปกติสามารถ ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาว สามารถเดินออกมาจากนอกบ้านได้นะคะ นี่ค่ะ ก็เลยเห็นแสงสีสวยกำลังจะโผล่ขึ้นมาจากท้องฟ้า นะคะ ก็เลยนำมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ บางคนอยู่แต่ในเมืองนะคะ เมื่อก่อนดิฉันก็เคยอยู่นะคะ ในกทมวุ่นวายมากเลยค่ะ ตื่นแต่เช้า ต้องแย่งกันทุกอย่างนะคะ รถเมล์ก็ต้องแย่งกันขึ้นค่ะ ทุกอย่างแย่งกันต้องทำงานแข่งกับเวลา แต่พอเราอยู่บ้านนอกแล้วคือ ถ้าเราเป็นนายตัวเองนะคือแบบ เราจะทำยังไงก็ได้ค่ะ เราจะกินจะนอนหรือจะไม่กินไม่นอนก็ไม่เป็นไร จะทำหรือไม่ทำก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะ นำบรรยากาศสวยๆยามเช้าๆมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ มาไม่ทันนกค่ะ นกไปหมดแล้ว ปกติเขาจะมาร้องกัน ร้องลั่น ตามสถานที่แห่งนี้นะคะ ตามห้วยหนองคลองบึง เพราะมันมีทั้งสถานที่ตรงนี้มีทั้งที่เป็นห้วยหนองคลองบึง แล้วก็เป็นภูเขานะคะ มีทุกอย่างอยู่ในตัวเดียวกัน ตรงไหนมีน้ำแหล่งน้ำก็จะมีสัตว์อยู่ตรงนั้นนะคะ มีสัตว์ค่ะ ก็จะมีสัตว์ สัตว์ก็จะเป็นพวกนกหนูปูปีกทุกอย่างนะคะ ไก่ป่า ทุกอย่างค่ะ ที่เป็นสัตว์ที่เขาสามารถที่จะ แล้วเขาก็จะมาลงมาดื่มน้ำทางนี้ค่ะ เพราะว่าบนนู้นก็ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ เขาก็จะลงมานี่ เมื่อก่อนก็เคยมีหมาจิ้งจอกนะคะ มาเป็นฝูงเลย แต่ตอนหลังนี่คือพอกังหันลมเข้าไปปุ๊บป่าแตกค่ะ <laughs> เขาก็เลยหนีไปไหนก็ไม่ทราบ ก็ไม่ก็สูญพันธุ์ไปอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ยังพอมีอยู่ค่ะ เขาก็แอบมาค่ะ แอบมากินน้ำแล้วก็เห็นเป็นรอยเท้าอยู่ตรงขอบตามขอบบ่อ เพราะว่าตีนเขาตรงนั้นจะมีบ่ออยู่ 2-3 บ่อนะคะ แล้วแถวนั้นไม่มีคนเลยค่ะ คนเขาอยู่ตามบ้านนี้ แต่ตามภูเขาตามไร่คนนั้นจะไม่มีคนอาศัยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงนกแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอฝาก FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกีต้าพาทำกินสตอรี่ด้วยนะคะ และคราวต่อไปเราจะนำสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์ ให้ทุกท่านมาได้รับชมรับดูต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ